สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ เรามาเจอกัน อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่ ห้า ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ แนวทางก็จะเป็นในทางของย่าโมออกศึกนะคะ แนวทางของพลังเต่าหับ แนวทางของคนมีโชค แนวทางของฟ้าบันดาลทรัพย์นะ แนวทางแอดปรีชา แล้วก็แนวทางเลขดับแอดเก้ซึ่งได้แบ่งปันประมาณ สี่ ฉบับนะ เราก็มาเริ่มดูกัน เริ่มที่ทางของย่าโมออกศึกนะคะสำหรับในวันที่แล้วนะคะ เจ้านี้แอดลงให้ใหม่ก็ลงให้นะคะ เข้าที่เลขหนึ่งเนาะหนึ่งนั้นนะคะ อยู่ที่หลักหน่วยล่างนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้ได้มาเรียบร้อยนะคะ เด่นล่างที่หนึ่ง สอง หก ศูนย์นะงวดนี้นะคะ ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกไหม ท่านที่รอหรือว่าตามอยู่แอดลงให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของพลังเต่าหับนะสำหรับงวดที่แล้วนั้นเข้าไหมไม่เข้าใช่ไหมคะ หลุดไปใช่ไหม อืม แล้วสำหรับในงวดนี้นะคะ แอดก็ได้มาเหมือนปันเหมือนเดิมให้มาเด่นที่ แปด กับ สี่ เด่น แปด ห้าตัวมันก็จะมี แปด สาม แปด เก้า ห้า แปด หก แปด นะคะ ส่วนเด่น สี่ ห้าตัวมันก็จะมี สี่ สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ และ หนึ่ง สี่ น้องงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าพลังเต่าหับนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของคนมีโชคนะคะสำหรับผู้ที่เรานั้นเข้าเนาะเข้าจะเป็นเลขเด่นสี่นะคะแล้วก็ได้ศูนย์ สี่ สองตัวตรงๆเลยนะคะในงวดนี้นะคะได้มาเรียบร้อยนะแนวทางให้เด่นที่ห้ากับสามเด่นห้า ห้าสองมันก็จะมี ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก เก้า ห้า ศูนย์ ห้า และ หนึ่ง ห้า ส่วนเด่นสามนะคะห้าตัวมาก็จะมี สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ ห้า สาม เจ็ด สาม และ แปด สาม นะงวดนี้นะคะก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกไหมคนมีโชคนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของฟ้าบันดาลทรัพย์เนาะสำหรับคนที่นั้นแอดไม่ลงให้นะคะในงวดนี้นะคะฟ้าบันดาลทรัพย์ให้มาเด่นที่สองกับสามเด่นสอง ห้าตัวมันก็จะมี สอง หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ สอง สี่ สอง เนาะแล้วก็เด่นสาม ห้าตัวมันก็จะมี สาม ห้า สาม แปด หก สาม และ เจ็ด สาม นะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าก็ลุ้นกันนะฟ้าบันดาลทรัพย์นะคะ ต่อไปค่ะเป็นทางแอดปรีชานะคะซึ่งแอดให้มางวดนี้เป็นชุดเต็มนะคะงวดที่แล้วแอดลงให้เป็นชุดเน้นเนาะแต่ว่าชุดนั้นไม่เข้านะคะเป็นชุดเต็มที่เข้าซึ่งชุดเต็มนั้นแอดไม่ลงให้สำหรับงวดที่แล้ว <laughs> เนาะในงวดนี้นะคะได้มาก็ให้วิ่งรูดที่ห้านะคะสองตัวและสามตัวก็จะมี เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด แล้วก็ เจ็ด ห้า นะคะอ๋องวดที่แล้วเสียดายมากๆนะคะสำหรับชุดที่เป็นชุดเต็มแอบไม่ลงให้เข้าทั้งสามตัวและสองตัวเลยเนาะอืมนะงวดนี้นะคะก็ลุ้นกันว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางเลขดับหรือปิดท้ายที่เลขดับของของแอดเก้นะคะซึ่งได้มาแบ่งปันประมาณ สี่ ฉบับฉบับแรกก็จะเป็นดับร้อยกาฟิลนะคะงวดที่แล้วไม่ลงให้นะงวดนี้ให้ดับร้อยกาฟิลอยู่ที่ สี่ กับ สอง นะอ่าจะผ่านหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะแล้วก็ ต่อไปฉบับที่สองเป็นทางดับหลักสิบบนงวดนี้ให้ดับหลักสิบบนอยู่ที่หกกับแปดนะคะดับหลักสิบบนเสือดำเนาะอ่างวดนี้จะผ่านหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะอันนี้งวดที่แล้วแอบไม่ลงให้เหมือนกันนะคะก็เลยไม่ได้ ทำการ นำมาเปรียบเทียบเนาะต่อไปค่ะฉบับที่สามนะคะก็จะเป็นดับบนงวดที่แล้วนั้นให้ดับบนที่หกผ่านใช่ไหมคะเพราะออกอะไรออกอะไรเนาะห้าศูนย์สี่เนาะในงวดนี้นะคะก็ให้ดับบนที่สองนะคะจะผ่านอ่าอีกหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะแล้วก็ฉบับที่สี่ปิดท้ายเลยก็จะเป็นดับล่างนะคะงวดที่แล้วให้ดับล่างที่ศูนย์ผ่านไหมอ่ะผ่านนะเพราะออกอะไรออกสามหนึ่งนั่นเองในงวดนี้นะคะก็ให้ดับล่างที่สามนะอ่าจะผ่านอีกหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้า ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะวันนี้ลงให้ สี่ อี พี นะคือ อี พี ที่ สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะก็รอดูกันนะคะแล้วเราเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ